สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ คือวันจันทร์ 4 ทุ่มค่ะ 30 ธันวาคม 2567 อยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณทิประดา และดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
จะประเมินสถานการณ์การลงทุนกันนะคะ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 มีทั้งปัจจัยเสริมแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตาละค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมาของคุณโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดี ที่จะมาดำรงตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ หลายฝ่ายมีการประเมินสถานการณ์ค่ะว่านโยบายต่างๆของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจจะเป็นความสุ่มเสี่ยงที่ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะฟื้นตัวจากการลดอัตราดอกเบี้ยกลับหดตัวลงถึง 1% ค่ะ สำนักข่าวนิเคอิเอเชียของญี่ปุ่นนะคะ ร่วมกับสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจ หรือว่า IDE ซึ่งเป็นหน่วยงานขององค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่น ได้ทำผลการศึกษามาตรการภาษีศุลกากรของคุณโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐ พบว่าจะส่งผลทำให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของสหรัฐนั้น ปรับตัวลดลง 1.1% ในปี 2570 ค่ะ ซึ่งคาดว่าอุตสาหกรรมเหมืองแร่และการเกษตรจะชะลอตัวลงสูงถึง 1.5% โดยสหรัฐนำเข้าสินค้าจำนวนมากจากประเทศเพื่อนบ้าน รวมไปถึงผลผลิตทางการเกษตรเช่นมะเขือเทศและอะโวคาโด ซึ่งราคาสินค้าเหล่านี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากมาตรการภาษีนำเข้า และจะเป็นปัจจัยกดดันต่ออัตราเงินเฟ้อ และทำให้กำลังซื้อของประชาชนลดน้อยลง ส่งผลต่อโอกาสในการลดการจ้างงานที่จะเกิดขึ้นด้วย อิคุโม อิโซโนะเจ้าหน้าที่ของสถาบัน IDE ระบุบอกว่า ถ้ามาตรการภาษีศุลกากรมีผลบังคับใช้ แน่นอนว่าผู้บริโภคได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะ ซึ่งทางด้านของนโยบายภาษีศุลกากรของทรัมป์นั้น มุ่งเน้นสนับสนุนธุรกิจของอเมริกา แต่อาจจบลงด้วยความเสียหายต่อสหรัฐเอง และอาจเป็นอุปสรรคขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจทั่วโลก พร้อมประเมินว่า GDP ของจีนเองก็จะถูกกดลงเช่นเดียวกันกว่า 0.3% ค่ะเนื่องจากธุรกิจต่างๆนั้นอาจจะต้องมองหาประเทศอื่นๆในโซนเอเชีย เพื่อเป็นแหล่งทางเลือกสำหรับการนำเข้าและย้ายฐานการผลิต ยกตัวอย่างเช่นบริษัทริโคของญี่ปุ่นประกาศว่ามีแผนที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากจีนมายังประเทศไทย เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นั้นต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะนโยบายเรื่องของภาษีที่จะมีต่อจีน เรียกว่าเป็นการตั้งกำแพงภาษีก็ว่าได้นะคะที่จะจัดเก็บกว่า 60% ค่ะ ไปดูการคาดการณ์นะคะอีกมุมนึงค่ะว่าการเก็บภาษีครั้งนี้จะฉุดเศรษฐกิจจีนนะคะให้โตต่ำกว่า 2% เลยค่ะ รายงานพยากรณ์เศรษฐกิจเอเชียระยะกลางครั้งที่ 9 ค่ะ ของศูนย์วิจัยด้านเศรษฐกิจแห่งประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือว่า Japan Center for Economic Research หรือว่า JCER วิเคราะห์นะคะบอกว่าถ้าหากโดนัลด์ทรัมป์กำหนดมาตรการภาษีนำเข้าสินค้าจีนอย่างน้อย 60% ตามที่เสนอเอาไว้ในช่วงหาเสียง ผลกระทบจากภาษีศุลกากรของสหรัฐต่อการส่งออกของจีนจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจจีนแย่ลง โดยคาดว่าการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือว่า GDP ของจีนนะคะ จะชะลอตัวลง เหลือโตเพียงแค่ 3.4% ในปีหน้า หรือว่าปี 2568 นี้ค่ะ จากที่คาดว่าจะโตถึง 4.7% ในปีนี้ แล้วจะฟื้นกลับมาโตได้ที่ 4% ในปี 2569 แต่ก็จะชะลอตัวลงอีกนะคะจนกระทั่งต่ำกว่า 3% ในปี 2573 ค่ะ และจากนั้นนะคะจะลดลงไปเหลือโตเพียงแค่ 1.8% ในปี 2578 ค่ะ ซึ่ง JCER นะคะประมาณการผลกระทบจากอัตราภาษีของทรัมป์ต่อการส่งออกของจีนค่ะ บอกว่าถ้าหากสหรัฐจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจีน 10% การส่งออกของจีนนั้นจะหดตัวลง 2.3% และถ้าหากจัดเก็บภาษีถึง 60% การส่งออกนั้นจะลดลงไปเกือบ 14% เลยค่ะ
ไปดูทิศทางของสินทรัพย์อย่างทางด้านของบิตคอยน์กันบ้างนะคะ ในปี 2025 หรือว่า 2568 นั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นสินทรัพย์หนึ่งค่ะ ที่มีภาวะกระทิงนะคะคำว่าภาวะกระทิงก็คือสามารถที่จะแรลลี่ปรับตัวสูงขึ้น และสร้างสถิตินิวไฮได้อีกครั้ง โดยทางด้านของเคที่วูดนั้นระบุบอกว่า ราคาในอีก 5 ปีข้างหน้า มีโอกาสที่จะแตะที่ 34 ล้านบาทค่ะสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะรายงานว่าเคที่วูดผู้ก่อตั้งและผู้จัดการบริษัท ARK Investment Management ได้มีการทำนายถึงทิศทางของราคาบิตคอยน์ว่ามีแนวโน้มแตะที่ระดับ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 34 ล้านบาทภายในปี 2573 หลังจากที่ปรับตัวขึ้นสูงกว่า 108,000 ดอลลาร์ในปีนี้ จากการผ่อนคลายกฎระเบียบของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ในขณะที่ปัจจัยด้านอุปสงค์และอุปทานในบิตคอยน์นั้นก็มีอยู่ค่อนข้างจำกัด 21 ล้านเหรียญ กลายเป็นสิ่งที่หายากกว่าทองคำค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ เคที่วูดได้ให้สัมภาษณ์กับโทรทัศน์ช่องสำนักข่าวบลูมเบิร์กว่า การคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์นั้น จะนำไปสู่การเข้าซื้อกิจการของเอกชนในวงกว้าง ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกชะลอออกไป เนื่องจากข้อกำหนดที่ซับซ้อน แต่หลังจากนี้ค่ะ แนวโน้มของการปลดล็อกมาตรการหรือว่ากฎระเบียบต่างๆ นั้นน่าจะผ่อนคลายลง เอื้ออานิสงส์ต่อการร่วมลงทุนนะคะรวมไปถึง Venture Capital ด้วยค่ะ
จากความร้อนแรงของ บิตคอยน์ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะคะ อีกหนึ่งความร้อนแรงที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดี ก็คือกล่องสุ่มหรือว่ากล่องจุ่มนั่นเองค่ะ ส่งผลทำให้ Pop Mart นะคะกลายเป็นหุ้นที่พุ่งแรงอย่างมากเลยค่ะ โดยบอกว่า Gen Z หรือว่าคนรุ่นใหม่นะคะชอบค่ะในการสะสมกล่องสุ่มนะคะจากทาง Pop Mart ทำให้ Pop Mart ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นบริษัทที่โตเร็วที่สุดในจีนนะคะ หุ้นนั้นพุ่งไปกว่า 368% แล้วค่ะสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะ ปรากฏการณ์ของ Pop Mart ที่มีราคาหุ้นเพิ่มมากถึง 368% จากบริษัทที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็สามารถแซงหน้าคู่แข่งรายใหญ่ระดับโลก ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดที่โดดเด่นค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ Gen Z นะคะ ที่ชื่นชอบของสะสม และวัฒนธรรม Pop Culture ทำให้มียอดขายที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ โดยทางด้านของดัสตินเวยนักวิเคราะห์จากทาง Morgan Stanley นะคะบอกว่า Pop Mart มีแนวโน้มที่จะเป็นแบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภคจีน แบรนด์แรกที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากแบรนด์รายอื่นๆนะคะที่มักเน้นการแข่งขันด้านราคา Pop Mart นั้นสร้างความแตกต่างนะคะด้วยการมุ่งเน้นไปที่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวผ่านทรัพย์สินทางปัญญา และการออกแบบที่โดดเด่นนะคะทำให้สามารถดึงดูดผู้บริโภคทั่วโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในขณะที่ Pop Mart กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ผู้บริโภคทั่วโลกนะคะ แต่ก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับความยั่งยืนของธุรกิจในระยะยาวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือว่าหนึ่งในประเด็นที่น่ากังวลก็คือกฎหมายควบคุมการขายกล่องสุ่มให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 8 ปีในประเทศจีนค่ะ ซึ่งเป็นตลาดหลักของทาง Pop Mart นะคะ กฎหมายฉบับนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของรัฐบาลเกี่ยวกับผลกระทบทางจิตวิทยา และพฤติกรรมการบริโภคของเด็กที่เกี่ยวข้องกับการเปิดกล่องสุ่มเพื่อหาของเล่นที่ต้องการ ซึ่งอาจนำไปสู่พฤติกรรมการเสพติดได้ค่ะ แม้ว่าจะมีความกังวลนะคะเกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ Pop Mart ยังคงได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้บริโภคนะคะ โดยเฉพาะในประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดหลักของบริษัทค่ะ คิดแล้วเป็นประมาณ 70% นะคะของยอดขายทั้งหมดของบริษัทในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ณ มิถุนายนปี 2517 บริษัทมีสมาชิกนะคะที่ลงทะเบียนแล้วกว่า 39 ล้านคนในจีนแผ่นดินใหญ่ และมีอัตราการซื้อซ้ำนะคะมากถึง 43.9% ซึ่งแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าลูกค้านั้นมีความพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์ และกลับมาซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ
เป็นพฤติกรรมผู้บริโภคในกลุ่ม Gen Z นะคะที่ทั่วโลกต่างหมายตาละค่ะ เพราะว่าเป็นกำลังซื้อสำคัญในช่วงระยะเวลาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Round Up ค่ะ แล้วช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบสำหรับโจทย์การลงทุนในปี 2568 กันค่ะ
รัฐบาลออสเตรเลียประกาศนโยบายใหม่ชะลอการให้วีซ่านักศึกษาต่างชาติเพื่อลดจำนวนผู้อพยพท่ามกลางปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยและวิกฤตค่าครองชีพโดยการแบ่งการพิจารณาวีซ่าออกเป็น2ประเภทได้แก่มาตรฐานและลำดับความสำคัญสูงซึ่งประเภทหลังจะได้รับการพิจารณาเร็วกว่าการศึกษาระดับอุดมศึกษาของออสเตรเลียถือเป็นภาคการส่งออกขนาดใหญ่อันดับ 4 ของประเทศรองจากแร่เหล็กถ่านหินและก๊าซแต่หลังโควิดจำนวนผู้อพยพเพิ่มขึ้นอย่างมากทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านสนับสนุนให้มีการลดจำนวนผู้อพยพลงก่อนการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง จีนออกกฎระเบียบเพื่อเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบการดำเนินงานของบริษัทบัญชีต่างชาติในประเทศเพื่อแก้ปัญหาการฉ้อโกงโดยกฎระเบียบใหม่มีผลบังคับใช้ทันทีกำหนดให้บริษัทบัญชีต่างชาติจะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังและสำนักงานหลักทรัพย์ของรัฐบาลพร้อมกันนี้หน่วยงานของบริษัทบัญชีต่างชาติต้องรายงานแผนธุรกิจประจำปีและรายงานประจำปีด้วยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมารัฐบาลจีนได้สั่งปรับ PwC เป็นเงิน 441 ล้านหยวนหรือ 60 ล้านดอลลาร์สหรัฐกรณีตรวจสอบบัญชี China Evergrande Group ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบภาวะหนี้สิน เอลซัลวาดอร์ประกาศเดินหน้าซื้อบิตคอยน์ต่อไปและอาจเพิ่มปริมาณมากขึ้นแม้กองทุนการเงินระหว่างประเทศแนะนำให้จำกัดการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลก็ตามผู้อำนวยการสำนักงานบิตคอยน์แห่งชาติของเอลซัลวาดอร์ระบุว่าบิตคอยน์จะยังคงเป็นสกุลเงินที่ถูกกฎหมายในประเทศและรัฐบาลมีแผนที่จะเพิ่มปริมาณในคลังสำรองเชิงยุทธศาสตร์ต่อไปทั้งนี้เอลซัลวาดอร์ถือครองบิตคอยน์จำนวน 5,968 เหรียญคิดเป็นมูลค่า 594 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ช่วงนี้เรามาดูทิศทางการลงทุนกันต่อค่ะ โดยเฉพาะนโยบายสำหรับปีหน้านี้นะคะ จากทางโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่
ค่ะ
2 นะคะ วันนี้เราจึงมีสัมภาษณ์พิเศษแบบ Exclusive มาฝากกันเลยค่ะ จากทาง FINNOMENA นะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะ มาเปิดโผหุ้นได้เสียจากนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ โดยเรื่องนี้ทางคุณแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์ CEO FINNOMENA Fund นะคะ ได้บอกค่ะบอกว่าปีหน้าปี 2568 นี้ จะต้องจับตานโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการค้าและการลงทุน โดยกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะได้ประโยชน์ กลุ่มเทคโนโลยี ผลิตชิป AI และเซมิคอนดักเตอร์เพราะว่าสหรัฐและจีนนะคะ แข่งขันทางเทคโนโลยี เพื่อแย่งชิงตำแหน่งผู้นำโลก และทั่วโลกเองก็ยังคงมีdemand ต้องการชิป AI อย่างต่อเนื่องค่ะ รวมไปถึงกลุ่มพลังงานนะคะทำให้ความสำคัญกับการพัฒนาพลังงานในประเทศ และสหรัฐนั้นตั้งเป้าจะเป็นผู้ส่งออกน้ำมัน กลุ่มนี้จะเป็นตัวเต็งที่นักลงทุนไม่ควรมองข้ามค่ะ ส่วนกลุ่มที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ภายใต้ ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับปี 2025 ในกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดกลุ่มแรกก็คือน่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สินค้าเทคโนโลยี โดยเฉพาะพวก chipset แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์คือต้องยอมรับว่าอเมริกาตอนนี้กำลังแข่งกับจีนอย่างแข็งขันในทุกมิติ แต่ว่าประเทศใดจะเป็นมหาอำนาจในโลกก็แล้วแต่มันต้องเป็นประเทศที่ต้องเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นอเมริกาจำเป็นที่จะต้องยังยึดหัวหาดและยังต้องตอกย้ำว่าตัวเองเป็นผู้นำทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะในเรื่องเทคโนโลยี AI เพราะฉะนั้นการที่ทั้งโจไบเดนเองหรือว่าทรัมป์เนี่ยจะทำนโยบายกีดกัน เพื่อไม่ให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยี AI เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ชัดมากๆ คราวนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นผู้ที่ผลิต chipset ผู้ที่ผลิต AI พวกนี้ขายจีนไม่ได้ยอดขายก็จะลงสิ คือไม่จำเป็นต้องขายจีนแต่ทุกทั้งโลกเนี่ยยังไงก็ต้องการ chipset จากบริษัทผู้ผลิตเหล่านี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยังไงก็จะมีdemand กลับมาในระยะยาว เพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง AI นะครับก็จะเป็นธีมหนึ่งที่ยัง go on ในปี 2025 ส่วน sector ที่2เนี่ยที่อาจจะเป็น wild card นิดนึงก็คืออาจจะมีแนวโน้มว่าตัวหุ้นเหล่านี้จะมาก็คือหุ้นพลังงานในยุคของคุณทรัมป์นะครับแน่นอนว่าทรัมป์ใช้นโยบายว่า drill baby drill ก็คือว่าเขาอยากจะให้อเมริกาเป็นผู้ส่งออกน้ำมัน มันแปลว่าอเมริกาอาจจะผลิตน้ำมันสูงขึ้นเยอะมากขึ้นก็จริง ถ้าอย่างนี้ราคาน้ำมันไม่ขึ้นแล้วหุ้นพลังงานของเขา มันจะวิ่งได้ไง ต้องบอกว่าราคาน้ำมันมีความผูกพันกับบริษัทน้ำมันก็จริง แต่ผู้ผลิตน้ำมันที่รักษา margin แล้วก็คือเอาเทคโนโลยีเข้าไปใส่เนี่ยราคาน้ำมันไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มสูงขึ้น แค่ขอแค่สามารถขายในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ก็อาจจะสามารถกำไรได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบาย drill baby drill ของทรัมป์เนี่ยน่าจะทำประโยชน์ให้กับผู้ผลิตน้ำมันที่อยู่ในสหรัฐ แล้วก็เนื่องจากว่าหุ้น Energy เหล่านี้เนี่ยก็อยู่ใน valuation ที่ไม่ได้สูงไม่ได้แพงขนาดหุ้น Big Tech หรือว่าพวกหุ้นเจ็ดนางฟ้า มันก็อาจจะเกิด sector rotation ได้นะครับสำหรับนโยบายของทรัมป์ก็จะมีกลุ่มที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของกลุ่ม real estate นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่มาจากนโยบายของทรัมป์อย่างเดียว เนื่องจากว่าหลังโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมของ ประชาชนทั่วไปคนทั่วไปเนี่ยไม่ได้ใช้อาคารพื้นที่สำนักงาน ไม่ได้ใช้อสังหาในเยอะเท่าที่ในอดีตที่ผ่านมา ประกอบกับอเมริกาเองจริงๆ แล้วในโครงสร้างของปัญหาของอสังหาเขาก็มีในส่วนของพวก commercial real estate นะครับ เพราะว่าบริษัท เหล่ายักษ์ใหญ่พวก tech company เนี่ยก็ลดการเช่าพื้นที่สำนักงานลงไปเยอะ ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ที่สูงเนี่ยเขาก็แบกค่าเช่ากันอยู่ด้วย รวมถึงคราวนี้ถ้าถามว่าแล้วนโยบายของทรัมป์เกี่ยวข้องยังไง ถ้านโยบายของทรัมป์เนี่ยในการผลักผู้อพยพออกไป แล้วทำให้เงินเฟ้อในอเมริกาปรับตัวสูงขึ้น อาจจะเป็นไปได้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับสูง เมื่อเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูง ก็จะแปลว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้ไม่เร็วเท่าที่ตลาดเคยคาดไว้ เมื่อเฟดลดดอกเบี้ยได้ไม่เร็ว มันก็แปลว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยังอยู่ในระดับสูง อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูง ในขณะที่ผมสมมติว่าผมเป็นผู้ประกอบการอสังหา แต่กลายว่ารายได้ผมน้อยลง แล้วก็ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยที่สูงมากขึ้นกำไรลดลงตรงนี้จะเป็นความท้าทายของกลุ่มอสังหาในอเมริกาด้วยครับ
ส่วนนักลงทุนที่สนใจการลงทุนในกองทุนต่างประเทศค่ะ คุณชยนนท์แนะนำนะคะ กองทุนที่ลงทุนในประเทศอินเดีย เวียดนาม และกองทุนที่ลงทุนในดัชนี NASDAQ 100 หรือว่า NASDAQ 100 รวมทั้งให้หลีกเลี่ยงหุ้นไทยค่ะ
จริงๆแล้วในช่วง 10 ปีย้อนหลังที่ผ่านมานะฮะ ดัชนีบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในดัชนี 3 ดัชนีเนี้ย คือเป็นดัชนีที่อัตราผลตอบแทนการเติบโตของกำไรดีที่สุด 1 ก็คือหุ้นเทคในอเมริกานำโดยดัชนี NASDAQ 100 นะครับ 2 คือตลาดหุ้นอินเดียนะครับแล้วก็ 3 คือตลาดหุ้นเวียดนาม ถ้าคุณเป็นคนลงทุนแล้วมี time frame ที่มากกว่า 1 ปีหรือระยะยาวขึ้นมา นี่คือถ้าเป็นวิ่งมาราธอนน่ะนี่คือคนที่วิ่งแล้วแซงนำคนอื่นมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น ถ้ามีอเมริกาน้อยไปให้ซื้อดัชนี NASDAQ 100 มีหุ้นอินเดียน้อยไปให้ซื้อดัชนี Set BSE Sensex ถ้ามีเวียดนามน้อยไปให้ซื้อ VN30 อันนี้คือ 3 ตัวที่คุณควรจะจัดพอร์ตเป็นโฟกัสในระยะยาว แล้วไม่มีที่ไหนไหมที่ต้องระวัง ถ้าเอา time frame เดียวกันในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มันมีดัชนีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่กำไรบริษัทจดทะเบียนไม่ไปไหนเลยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา นั่นคือตลาดหุ้นไทย ดังนั้นใครที่ยังมีสัดส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่เยอะ ผมคิดว่าเราต้อง consider ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้มีความหวังกับตลาดหุ้นไทย แต่คุณต้องกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในที่ที่มันมีโอกาสมากกว่า ให้คุณเป็นนักตกปลาที่เก่งให้ตายยังไง ถ้าในบ่อมันมีแต่โคลนคุณก็ตกปลาไม่ได้ ให้คุณเป็นนักตกปลาที่แย่ยังไง แต่ในบ่อนั้นมันมีแต่ปลาดีๆ ยังไงคุณก็ตกปลาได้ครับ
คุณแบงค์ชยนนท์นะคะยังปิดท้ายด้วยว่าให้จับตาบิตคอยน์ค่ะ เพราะในปี 2568 นั้นจะมีโอกาสได้รับอานิสงส์และประโยชน์จากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่หนุนให้บิตคอยน์เป็นทุนสำรอง และเงินที่จะไหลเข้าสู่กองทุน ETF บิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง โดยให้มีการลงทุนในบิตคอยน์ประมาณ 2-5% ของพอร์ตค่ะ
มันมาแล้วนะครับคริปโตเคอเรนซีมันมาจากเรื่องที่ 1 ก็คือ เรื่องของนโยบายของทรัมป์ที่ เขาประกาศนโยบายไว้ 4 อย่าง ขอให้มาสัก 1 หรือ 2 อย่าง อย่างเช่นเอา Reserve ไปถือ Bitcoin ยกเลิก CBDC Relax กฎหมายของ SEC เพื่อที่จะลงโทษผู้ประกอบการแพลตฟอร์มของคริปโตให้น้อยลง 3 อย่างนี้ขออย่างใดอย่างหนึ่งปุ๊บแค่นี้คริปโตก็มาได้แล้ว อันนี้คือเขาเรียกแรงหนุนทางภาคของการกำกับนโยบาย แรงหนุนทางภาคของภาคเอกชนก็คือ ทุกๆ บริษัทเอกชนที่อยู่ในอเมริกาเขารู้อยู่ว่าการถือดอลลาร์อยู่เยอะๆก็เป็นความเสี่ยงถ้าดอลลาร์อ่อนค่า เพราะฉะนั้นมีแรงกดดันให้บริษัทที่มีเงินสดเยอะๆเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเอาเงินสดนั้นไปกระทำการทำบางอย่าง ถ้าหุ้นของตัวเองไม่ได้ราคาแพงเกินไม่ได้ราคาแพงเกินไป เงินสดที่มีก็ทำ buy back shareholder ก็ซื้อหุ้นตัวเองคืนเพิ่ม ROE แต่ในระยะเวลาบางส่วนอย่างเช่นช่วงนี้ที่ NASDAQ ทำ all time high PE หุ้นตัวเองก็แพงเหลือเกิน ซื้อไปทำใจไม่ได้ทำยังไงดี ก็จะมีแรงกดดันว่าแล้วเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนอย่างอื่นไหม ซึ่งเราเห็นการโพสต์ว่า Bitcoin ควรจะเป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนแทน cash ในการถือดอลลาร์หรือเปล่า ก็เริ่มมีขึ้นมานะครับ อย่างที่ 3 ก็คือเราเริ่มเห็นสถาบัน นักลงทุนสถาบันเนี่ยใส่เงินเข้าไปในคริปโตเคอเรนซีผ่านกองทุน Bitcoin ETF กันเยอะมากขึ้นแล้ว ซึ่งตอนปัจจุบันนี้มีทั้งหมดประมาณ 12-13 บิต13 กอง คาดว่าน่าจะมีปริมาณเยอะกว่านี้ แล้วที่แน่ ๆ ที่น่าสนใจคือนักลงทุนสถาบันเหล่านี้ไม่ได้เป็นนักลงทุนที่เป็นเทรดนะ มันไม่เหมือนเราเนี่ยที่มันเทรดรายวัน มันเปิดตลาด 24 ชั่วโมง เราก็เทรดมันไปเหวี่ยงกันไป แต่เหล่านี้คือกองทุนเหล่านี้เขาถือเป็น strategic partner ถือแบบลงทุน long term จริง ๆ แล้วมันจะมีเงินที่พร้อมที่จะใส่เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั้นบิตคอยมันเข้าสู่เทรนด์นับตั้งแต่บิตคอยเกิด ETF ขึ้นมาแล้ว นั้นใครยังไม่มีบิตคอยจำเป็นต้องกระจายความเสี่ยงไว้ ถ้าเอาตามตำรานะครับ CFA เขาบอกว่ามีบิตคอยในสัดส่วนที่สักประมาณ 2-5%ในพอร์ต คือสัดส่วนที่เหมาะสม มีเยอะกว่านั้นเสี่ยงไปครับ
สำหรับปี 2568 ค่ะ เป็นปีแห่งความท้าทาย1ปีนะคะ ต้องกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ในสัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ และที่สำคัญคือ อย่าลืมศึกษาหาข้อมูล เพราะจะเป็นปีแห่งความผันผวนนะคะ โดยเฉพาะจากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ
สัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันนะคะ คุณผู้ชมจะได้วางแผนการลงทุนกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาเปิดมุมมองทิศทางเศรษฐกิจไทยในมุมมองของ SCB EAC กันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ แน่นอนนะคะว่าจะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว เรามาดูคาดการณ์เศรษฐกิจไทยสำหรับปีหน้านี้ปี 2568 กันค่ะ โดยทาง SCBAC นะคะได้คาดการณ์ค่ะ ว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าปี 2568 นะคะ จะเป็นขาลงค่ะ โตได้เพียงแค่ 2.4% เท่านั้นค่ะดร.สมประวิน มันประเสริฐ รองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มงาน Economic Intelligence Center หรือว่า EIC และรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรธนาคารไทยพาณิชย์ หรือว่า SCB นะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปีหน้าปี 2568 นั้นมองว่าจะขยายตัวอยู่ที่ระดับ 2.4% ค่ะ ปรับลงนะคะจาก 3.6% โดยเศรษฐกิจไทยนั้นอยู่ในช่วงขาลง และชะลอตัวลงอย่างชัดเจนค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ปัจจัยที่ทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจปรับลดลงกว่าประมาณการ 2.4% อยู่ภายใต้สมมติฐาน 2 เหตุการณ์ค่ะ คือ 1 นะคะ ปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ รุนแรงกว่าที่คาดจนลุกลามไปประเทศจีน และมากระทบไทยทางตรงและทางอ้อม และ 2 ค่ะ การเชื่อมโยงระหว่างภาคเศรษฐกิจจริง กับภาวะการเงินตึงตัว โดยอัตราการเติบโตสินเชื่อชะลอตัวลงนะคะ จากภาคเศรษฐกิจไม่ดีทำให้ภาคการเงินไม่ปล่อยสินเชื่อ และปีหน้านะคะ ปี 2518 นั้น สินเชื่อนั้นจะยังคงชะลอ และไปกระทบภาคเศรษฐกิจจริงได้ วนลูปเป็นวัฏจักรค่ะ ดังนั้นนะคะ ภายใต้เศรษฐกิจไทยที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ทั้งจากนโยบาย ทรัมป์ 2.0 ภาวะการเงินตึงตัวมากขึ้น รวมถึงการส่งสัญญาณนโยบายการเงินสหรัฐ ผ่านรายงานดอทพลอตของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดชะลอการลดดอกเบี้ย จึงมองว่านโยบายการเงินของไทย โดยคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะคะ น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย1ครั้ง ในการประชุมเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ซึ่งจะมาช่วยลดภาระการเงินตึงตัว และภาระการชำระหนี้ รวมถึงการปรับลดดอกเบี้ยโลกนะคะ ที่ปรับลดลงด้วยค่ะสำหรับปี 2518 นะคะ คาดว่าเงินทุนเคลื่อนย้ายนั้นจะยังไหลออกต่อเนื่อง กดดันเงินบาทอ่อนค่าต่อในช่วงครึ่งแรกของปีหน้า แต่เงินบาทนั้นอาจกลับมาแข็งค่าได้ช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ตามทิศทางการลดดอกเบี้ยของเฟดและราคาน้ำมันโลกที่มีแนวโน้มลดลง ราคาทองคำที่อาจสูงขึ้นนะคะ และเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลกลับ มองกรอบค่าเงินนะคะ ปลายปีหน้านั้นอยู่ที่ 33 บาท 50 สตางค์ถึง 34 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ
เป็นการประเมินสถานการณ์จาก SCB EIC มาฝากกันค่ะ ให้กับทั้งนักลงทุนและนักธุรกิจนะคะ ได้ประเมินเตรียมความพร้อมต่อสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ไปดูโอกาสดีๆกับการออมกันบ้างดีกว่าค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของธกส.นะคะ เปิดตัวเงินฝากทองพันชั่ง รับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที 2% ต่อปีค่ะ คุณฉัตรชัยศิริไรผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่า เพื่อสนับสนุนการออมเงินอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เงินฝากอัตราดอกเบี้ยสูง เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตนเอง ธนาคารจึงได้เปิดตัวเงินฝากออมทรัพย์พิเศษเงินฝากทองพันชั่งให้ดอกเบี้ย 2% ต่อปี รับดอกเบี้ยล่วงหน้าเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนทันทีในวันที่ฝากเงิน เทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 2.35% ต่อปี ฝากขั้นต่ำครั้งละ 100,000 บาท รวมฝากสูงสุดไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อราย ระยะเวลาฝากเพียงแค่ 8 เดือนสำหรับบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากด้วยนะคะ ในกรณีที่ผู้ฝากถอนเงินต้นบางส่วน หรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาฝาก 8 เดือน ครบกำหนดแบบวันชนวัน ธนาคารจะเรียกเก็บคืนดอกเบี้ยเงินฝากทั้งหมดของเงินต้นที่ถอน ทั้งนี้ลูกค้าที่สนใจเงินฝากทองพันชั่ง สามารถเปิดบัญชีได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคม 2568 หรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝาก เนื่องจากว่าวงเงินฝากนั้นมีจำนวนจำกัดค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสน่าสนใจนำมาฝากกันนะคะสำหรับเงินฝากทองพันชั่งจากทางธกส.ค่ะ
เนี่ยเป็นข่าวสารที่นำมาอัปเดตฝากกันนะคะ ในช่วงท้ายปลายปีแบบนี้ค่ะ พรุ่งนี้ยังมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่กลับมาพบกัน 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ